ในที่สุดก็มาถึง พบความสุขปกคลุมทั่วฟ้าคราม
นะคะ
อย่ามัวตั้งคำถา
อย่างที่ทุกท่านทราบ
ม ว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไร
เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมา บริษัทของเรานั้นได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะคะ
ยืนอยู่ตรง
เรียกได้ว่าโอ้โหสร้างความฮือฮาให้กับนักธุรกิจที่รอคอยกันมาค่อนข้างยาวนานหรือเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนั่นเองนั่นก็คือเจ้า Cleansing Gel นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า TSY ถ้าหนูเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะ หนูท่องมาทั้งวันแล้วนะคะ <laughs> เนาะมันเป็นเจลล้างหน้าและที่สำคัญผลลัพธ์จากการใช้สินค้าตรงนี้นี่แหละทำให้ก่อเกิดเป็นธุรกิจที่มี เงินเข้ามามากมายมหาศาลจากการใช้สินค้าของเขานั่นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะครูปูหนึ่งฤทัยดีชัยรำค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี upline นะคะ สวัสดีนักธุรกิจทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในซูมที่นี้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะครูปูนะคะหนึ่งฤทัยดีชัยลำนะคะ เป็นรหัสหลัก แล้วก็ครูเอกวีศักดิ์หงทองเป็นรหัสคู่นะคะทำงานคู่กันค่ะนะคะ แล้วก็ก่อนอื่น ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้าสมศักดิ์วงกลมนะคะ ที่ให้ครูปูกับครูเอมารู้จักกับธุรกิจ เอ็มสตาร์ นะคะ ก็คือโฟมล้างหน้า ตัวนี้นะคะไม่ใช่โฟมล้างหน้า มันคือ cleansing gel <laughs> รีบพูด <laughs> กลัวเวลาหมด <laughs> คือ cleansing gel ตัวนี้นะคะ ก็คือเพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่8 แล้วเราก็ซื้อเลยวันที่9 อย่างที่คุณน้ำบอกว่าครูปูซื้อหลอดเดียว ซื้อชิ้นเดียวไม่เคยพอต้องซื้อตุนไว้อีก2หลอด เพราะว่าสินค้ามันดีมากพอมันดีปุ๊บเนี่ย เวลามันหมดเนี่ย อย่างน้อยเรามีตุนไง ไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะเอามาสต็อกเพื่อไปขายนะคะ ซื้อมาเพื่อใช้เอง อันเนี้ยก็คือทุกชิ้นทุกตัวของเอ็มตาครูปูจะมีสำรองไว้อยู่ตลอดไม่ว่า1 ถึง 2ชิ้น คือมันดีมากแล้วมันแบบมันหลงรักมากอย่างอันเนี้ย คือใช้ตอนแรกถามว่ามันโฟมอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่พอเรามาใช้ตัวเนี้ย มันรู้สึกว่าเอยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะ คือกลิ่นหอมมาก กลิ่นไฮโซอ่ะ <laughs> กับหลอดแค่เนี้ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ น้องเปียสาวิตรีเสาดาเลยค่ะ
โอเคนะคะ คือแบบว่าก็ไม่ได้ตุนนะคะ แต่อาจารย์ฟุ้งก็จะแซวนะคะว่าโอ้โหเร็วมาก <laughs> คือแบบพอเปิดตัวปุ๊บเราต้องช็อปเลยเพราะว่าเราอยู่ไกลนะคะ แต่ด้วยความที่เราอยู่ที่เชียงใหม่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ สินค้าใหม่เราซื้อหมดค่ะ สินค้าหมดเราซื้อใหม่นะคะ ส่วนหนึ่งของชีวิตอะค่ะเอมตา ฉะนั้นเนี่ยพอมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีมากๆ ถ้าเราหลงไหลมันหรือเรารักมัน นะคะเอมตาก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเปียไปละนะคะ มันเป็นธรรมชาติของการใช้สินค้าบอกต่อและก่อเกิดรายได้ เรามีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ พอเราทำมาสักพักหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าทุกๆวันในการทำในการดำเนินชีวิตของเรา ถ้ากรีดออกมาเหมือนหมอลภาพูดนะคะ สายเลือดเราก็คือเอมสตาร์ นะคะ พอสินค้าเปิดตัวปุ๊บเราก็มีการก็สนุกสนานในทีมงานนะคะ ก็ทายกันนะคะ แล้วพอออกมาปุ๊บสิ่งที่เปียใช้เลยนะคะ วันแรกพอมาแกะแล้วก็เปิดใช้เลยนะคะ สัมผัสได้เลยว่า แบบ มันนิ่มมาก นิ่มแบบเห็นหลอดปุ๊บอะเปียว่าเอ้ยมันเจลทองคำด้วย นะคะพอใช้ปุ๊บเราก็ดูว่าเอ๊ะใช้เยอะหรือใช้น้อยนะคะ แล้วฟังคุณหมอเสร็จปุ๊บคุณหมอว่าไม่ใช่ล้างหน้าเฉยๆนะ ต้องนับ1 ถึง 30เปียก็เอ้ยนับเร็วหรือนับช้าอะไรเงี้ยเราแบบละเอียดกับมันมากเลยก็นับ1 2ก็วนหน้าวนหน้าวนหน้า พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เปียเห็นชัดเจนกับตัวเจลนะคะ หน้านิ่มมาก ไม่แห้งเลย นะคะ ปกติถ้าเป็นเจลทั่วไปโฟมทั่วไปเราล้างเสร็จปุ๊บนะคะ พอโดนน้ำพอหน้าเราแห้งยังไม่โดนครีมอะนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนมันแห้งยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบนี้มันจะแห้ง แต่เจลตัวนี้ไม่ทำให้หน้าแห้งเลย นะคะ มันนุ่มแล้วก็จะจับหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีแอบแซวพี่เปิมว่าเอามือพี่เปิมมาจับหน้าบอกนิ่มไหมนิ่มไหมเหมือนตูดเด็กไหม <laughs> ก็จิ้มจิ้มจิ้มนะคะ แต่
วันนี้สิ่งที่เราคุยกันนะฮะเข้าสู่เรื่องราวของเรานะในกลุ่มที่น้องเปียนะฮะแล้วก็ครูปูนะครับและพวกเราหลายคนนะที่มีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่อง สกินแคร์นะครับของ ASNI ASNI มาจากคำว่า S M ตัว A นะฮะ M Star นะแล้วก็ S คือ M Star ASNI M Star Network International อันนี้เป็นตัวย่อนะเป็นชื่อเครื่องสำอางของบริษัท M Star Network นะครับแล้วในกลุ่มที่เราเห็นกันทั้งหมดเนี่ยที่เป็นกลุ่มสกินแคร์เราก็จะเห็นเลยว่าปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ที่5รายการนะครับและกำลังจะออกมาอีก1รายการนะถ้าจะว่าไปแล้วพวกเราลองทำความเข้าใจกับผลิตภัณฑ์ของเราง่ายๆจริงๆผม ต้องบอกเลยว่าพิสูจน์มาแล้วสินค้าของเอ็มสตาร์ทุกตัวนะครับแต่ไม่ได้ใช้เป็นประจำแบบจัดหนักเพราะอะไรฮะกลัวจะค้นพบกับตัวเอง <laughs> พบกับความจริงของตัวเองนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งฮะที่ได้เรียนรู้มาจากทุกรอบของการเข้าเรียนรู้ขออนุญาตวันนี้มาแบ่งปันนะฮะเราจะเห็นเลยว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสกินแคร์ของเอ็มสตาร์เนี่ยเริ่มจากนะครับไอตัว clarifying water นะครับมันจะเป็นตัวที่เช็ดทำความสะอาดหน้านะครับ สูตรน้ำนะครับซึ่งดีมากๆนะครับมันจะทำความสะอาดแบบล้ำลึกสามารถเช็ดทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนใบหน้ายกตัวอย่างวันนี้ฮะ หลายท่านอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์หลายท่านอาจจะมีโอกาสที่ไปทำงานอยู่นอกบ้านนะฮะวันนี้อย่าลืมนะฮะสภาพอากาศที่ อากาศแห้งด้วยรวมถึงฝุ่นละอองรวมถึงควันรถต่างๆมันเยอะมากนะครับ สิ่งสกปรกหรือแม้กระทั่งเครื่องสำอางหรือน้ำมันที่ติดอยู่บนใบหน้าเราเนี่ย บางทีนะฮะเราล้างด้วยล้างแบบปกติมันจะออกไม่หมดนะฮะลองใช้สำลีนะฮะสำลีรีดขอบของเอ็มตาล ชุบนะครับแล้วลองเช็ดหน้าดูมันจะ รู้สึกถึงความสะอาดแบบล้ำลึกได้เลยนะครับอันนี้คือในกลุ่มของการทำความสะอาดสำหรับคนที่แต่งหน้าเป็นประจำนะครับหรือคนที่นานๆนะฮะอาจจะอยากจะบอกว่าอยากจะทำความสะอาดผิวแบบล้ำลึกเนี่ยก็ลองสัมผัสลองใช้ดูนะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นการล้างหน้าแบบปกติในกลุ่มของ TSY TSY มาจากคำว่า Timeless Skin Youth Timeless คือไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาละนะครับ Skin แปลว่าผิว Youth แปลว่าอ่อนเยาว์เพราะฉะนั้นผิวเราจะอ่อนเยาว์โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกาลเวลาอีกต่อไปนะฮะในกลุ่มของ ASNI ของพวกเรานะครับก็เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะฮะตัวออกใหม่ตัวนี้นะฮะที่ launch ออกมาใหม่ๆเลยคือตัว TSY Cleansing Gel นะครับที่เป็นเจลล้างหน้าสูตรที่ สุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกด้วยกันว่ามันเป็นยังไงนะครับและอีกตัวหนึ่งนะฮะในกลุ่มของ TSY กลุ่มของ Timeless Skin Youth นะฮะก็คือตัว Timeless Skin Youth AM นะครับ SPF 30 PA บวกบวกบวกนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวสำหรับใช้เวลากลางวัน นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ ASNI Timeless Skin Youth PM นะครับสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ที่ดีแล้วดีอีกนะฮะมีส่วนผสมที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง3รางวัลใส่ลงไปในกระปุกเนี่ยนะครับถ้าคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับใช้บำรุงผิวตอนกลางคืนนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ASNI Illuminating Serum นะครับใช้บำรุงผิวในกรณีพิเศษสังเกตว่ามันจะไปอยู่ในกลุ่มของสีทองละเป็นกลุ่มสีขาวมุกสวยมากนะครับซึ่งไอตัว ASNI Illuminating Serum ตัวเนี้ยจะเป็นครีมบำรุงใช้ฟื้นฟูผิวลดรอยฝ้ารอยกระเป็นกรณีพิเศษนะครับฝ้ากระต่างๆเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณอาทิตย์ไม่เกิน2อาทิตย์เนี่ยฝ้ากระ รอยร่องลึกต่างๆเนี่ยเราจะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยหลังจากได้ลองใช้ และที่จะเปิดตัวในวันที่20ที่จะถึงนะฮะก็จะเป็นตัวใหม่คือ ASNI Eye Solution นะเป็นครีมบำรุงผิวแก้ปัญหาริ้วรอยรอบดวงตาและปัญหาเกี่ยวกับรอยหมองคล้ำต่างๆรอบดวงตาของเราได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับก็รอวันที่เปิดตัวนะวันที่ 20 เนี่ยก็จะมีการบรรยายโดยคุณหมอพนินนะครับซึ่งตัวนี้เองวันนี้นะครับเราก็จะมาเจาะลึกมาเข้าใจว่าทำไมที่หลายท่านได้ลองใช้แล้วมีความประทับใจรู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากๆกับตัว TSY Cleansing Gel ของเรานะฮะตัวนี้นะครับ ลองตั้งใจฟังนะครับ ผมคงไม่ได้พูดเกี่ยวกับเชิงวิชาการหรือว่ามันจะเห็นผลอะไรต่างๆมาก อย่างไงนะครับลองไปฟังดูจาก YouTube นะครับช่อง YouTube ของ เอมสตาร์ Channel ที่คุณหมอพนินทร์ ชลเลอเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็มสตาร์ได้ให้เกียรติมาแบ่งปันและบรรยายถึงสรรพคุณน่ะถ้าเข้าไปฟังแล้วนะลองฟังหลายๆรอบเราจะรู้เลยว่าครั้งแรกเนี่ยเราลองฟังผ่านๆนะฮะครั้งที่2ลองฟังแบบเจาะลึกครั้งที่3ลองฟังนะว่าถ้าสรรพคุณขนาดนี้เราจะอดใจไปไหวไหมว่าจะไม่ตัดสินใจเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของและลองใช้ผลิตภัณฑ์ TSY Cleansing Gel ของเรานะครับวันนี้ลองดูว่าส่วนผสมหลักๆของ TSY Cleansing Gel นะมันมีอะไรมั่งนะครับต้องบอกว่าตัว Cleansing Gel ตัวเนี้ยนะครับเหมือนที่หลายท่านนะน้องเปียได้บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย โดยปกติผมได้ลองใช้ครั้งแรกนะฮะวันที่อากาศค่อนข้างจะเย็นวันนั้นนะฮะต้องบอกว่าหนาวเลยแหละอุณหภูมิแค่ประมาณไม่ถึง15องศาบ้านเรานะครับวันที่ได้มีโอกาสสั่งแอสนี่มาใช้ ปกติต้องอาบน้ำแป๊บเดียวเนาะล้างหน้าแป๊บเดียวก็ต้องรีบออกมาแล้วแต่วันพอได้สัมผัสเฉพาะสัมผัสแรกได้กลิ่นนะฮะก็ต้องบอกโอ้โหกลิ่นผู้ดีผู้ดีนะฮะรู้สึก คิดถึงเอ๊ะคุณหมอเขาคิดได้ยังไงว่า ส่วนผสมที่ใส่ลงไปมันจะต้องดีมากๆเลยอันนี้แค่ได้กลิ่นนะแต่พอได้สัมผัสเนี่ยใช้เพียงนิดเดียวนะฮะประมาณ บีบออกมาจากหลอดเนี่ยประมาณแค่ประมาณ ผมใช้ไม่เยอะนะฮะประมาณเซนหนึ่ง ประมาณเซนครึ่งประมาณแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ลองลูบลงไปบนใบหน้าแล้วก็ลองใช้เนี่ย สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือมันต้อง รู้สึกว่า อยากจะใช้เวลาอยู่กับมันนานๆนะ เพราะยิ่งใช้นะครับในใจเราคิดเลยกลิ่นมันก็ดีนะฮะแล้วก็รวมถึงนะครับหลังจากที่เราลูบไล้ไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเนียนผิวสะอาดล้างออกแล้ว ความรู้สึกก็คือนะฮะ มันรู้สึกว่าสะอาดแบบล้ำลึกและผิวเราก็ฟูนุ่มขึ้นมาเราลองมาฟังกันดูว่านวัตกรรมแห่งการล้างหน้าที่ผสานเอาเทคโนโลยีและส่วนประกอบจากสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่จะทำให้หน้าเราสะอาดและที่สำคัญนะฮะมันเหมาะกับยุคปัจจุบันคือขจัดสิ่งตกค้างมลภาวะเช่นไอตัวฝุ่น PM 2.5 หรือ PM 10 นะฮะที่เป็น PM ฝุ่นละอองขนาดใหญ่นะครับ ไอตัว ASNI TSY Cleansing Gel ของเราจะช่วยได้ยังไงมันมีประสิทธิภาพสูงได้ยังไงนะครับและที่สำคัญหลังจากที่ เราล้างหน้าเสร็จอะแล้วล้างออกแล้วมันยังคงความชุ่มชื้นและความสมดุลของผิวให้ของเราเนี่ยให้นุ่มนวลสดใส ที่สำคัญอย่างอ่อนโยนไม่ทำลายผิวเราด้วยลองดูนะครับว่ามันมีส่วนผสมอะไรมั่ง ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นสารสกัดที่ได้จากการหมักจุลินทรีย์จากน้ำทะเลลึก คือน้ำทะเลลึกอ่ะมันมีคุณค่ามากอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ฮะมันจะมีโพลีแซคคาไรด์นะครับรายละเอียดเดี๋ยวไปฟังดูใน YouTube จากคุณหมอนะครับ มันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะที่มันมีฤทธิ์ในการที่จะทำให้ ไอ้ตัว PM 2.5 หรือฝุ่นละอองต่างๆที่มาเกาะบนใบหน้าเรานะมันหลุดออกไปนะครับเห็นผลเทียบกับ เจลล้างหน้าสูตรอื่นโฟมล้างหน้าสูตรอื่น ตามท้องตลาดที่หลายคนอาจจะเคยลองใช้ เฉพาะไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวส่วนผสม สารหมักจากจุลินทรีย์จากน้ำทะเลลึกตัวเนี้ยมันจะช่วย ให้ไอ้ตัวฝุ่นละอองต่างๆมันหลุดออกจากผิวเราได้มากถึงประมาณ 38% ขึ้นไปนะฮะแล้วใช้เป็นประจำเนี่ยไอ้หรือเราใช้เวลาในการล้างหน้าได้นานพอเนี่ยมันจะหลุดออกไปได้มากกว่า 60% นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยลดการระคายเคืองด้วยนะครับความหมองคล้ำมันก็จะลดน้อยลงด้วยทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใสมีสุขภาพผิวที่ดีนะครับอันนี้เฉพาะตัวแรกนะครับยังไม่หมดมีอีกเพียบเลยนะครับตัวถัดไปครับไอตัว ไฮยาลูรอนหลายคนคงเคยได้ยินคำนี้ละแต่ไฮยาลูรอนเนี่ยนะครับมันมีถึง8สายพันธุ์ด้วยกันมีถึง8ชนิดด้วยกันที่บรรจุลงไปในเจลหลอดเนี่ยนะครับถามว่าลองไป search ดูฮะไอตัวเอสไฮยาลูรอนเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยขายเป็นขวดเล็กๆนะคล้ายๆเซรั่มขวดเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วมีเฉพาะ8ไอตัวไฮยาลูรอน8ชนิดเนี่ยนะครับอยู่ อย่างเดียวเท่านั้น เขาขายกันขวดเล็กๆเนี่ยขายกันประมาณ500กว่าบาท นะอันนี้ยังไม่นับรวมไอส่วนผสมอย่างอื่นนะที่อยู่ในไอตัว TSY Cleansing Gel ของเราแต่ ที่คุณหมอใส่ลงไปเนี่ยตัวไฮยาลูรอนตัวเนี้ยมันเป็นโครงสร้างของกรดไฮยาลูโรนิกนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ไอตัวนี้นี่เองเนี่ยมันจะช่วยเก็บกักนะครับให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวเรานะครับทำให้ผิวเรามีความอวบอิ่มมีความกระชับเต่งตึงคิดถึงง่ายๆครับคิดถึงลูกโป่งอะ ลูกโป่งที่เราเอาบรรจุน้ำใส่ลงไปนะมันจะผิวมันจะเต่งตึงอย่างนั้นนะมันจะไม่เหมือนลูกโป่งเหี่ยวๆนะถ้าเซลล์ผิวของเราอะมันเปรียบเสมือนลูกโป่งที่ เต่งน้ำอยู่นะครับมันก็จะรู้สึกถึงความตึงกระชับนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้า ผิวของเรานะครับไม่มีการดูแลนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาดไอ้ตัวเนี้ยตัวไอ้กรดไฮยาลูโรนิกตัวเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้ผิวของเราเหี่ยวคล้ำลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราล้างหน้าด้วย ผลิตภัณฑ์ Cleansing Gel TSY ตัวนี้เป็นประจำนะก็จะทำให้ผิวของเราเต่งตึงขึ้นมานะครับหลังจากนั้นแต่ที่สำคัญไอ้ตัวเนี้ยฮะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับไอ้ตัวที่3ครับคือ Cactus Stem Extract คำว่า stem คือมาจากคำว่า stem cell นั่นแหละนะครับคือมันเป็น stem cell ของกระบองเพชร นะครับสังเกตไอ้กระบองเพชรเนี่ยมันจะใช้ชีวิตของมันนะหมายถึงว่าเติบโตได้ในที่ที่มันไม่มีน้ำอย่างเช่นทะเลทรายอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ได้ยังไงนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปวิจัยฮะเขาพบว่าเนื่องจากไอ้ตัวใน ไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่มันจะมีหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื้น ให้กับเซลล์ต่างๆในกระบองเพชรเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็เลยไปสกัดไอสารตัวนี้ที่ว่าแล้วเอามาใช้กับเครื่องสำอาง บริษัทเอ็มสตาร์ของเราโดย ASNI TSY Cleansing Gel ก็บรรจุสารตัวนี้ลงไป นะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้เป็นประจำแน่นอนครับ ความชุ่มชื้นของผิวเราก็อ่อนโยนได้ยาวนานขึ้นเปรียบเสมือนนะฮะต้นกระบองเพชรที่มันสามารถยืนต้นอยู่ในทะเลทรายได้ทั้งที่ไม่มีน้ำเป็นปีๆนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องผิวพรรณนะใบหน้าของเราก็เต่งตึงอ่อนเยาว์นะครับตัวถัดมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งนะฮะไอ้ตัวนี้สำคัญเลยนะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะมันเป็นแบคทีเรียนะครับเช่นแบคทีเรียตัวเนี้ยนะครับมันก็จะอยู่ ในเขาเรียกอะไรอะไอตัว PP Fiber ของเราอะเป็น แบคทีเรียประเภทดีนะครับตัว probiotic complex หมายถึงทำงานร่วมกันโปรไบโอติกตัวนี้มันจะไปทำงานประสานกับนะครับน้ำสกัดจากรากของพืชที่มีอยู่ในดินนะฮะที่เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งเป็นโพลีแซคคาไรด์ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นี่เองนะครับ เนื่องจากผิวของเรานะครับบังเอิญถ้าไปสัมผัสกับแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆที่มาสัมผัสอยู่บนใบหน้าของเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความอักเสบจะตามมา เพราะมันอักเสบตามมาไอ้แบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันไปทำลายผิวของเราเรื่องสิวเอยนะฮะไม่ว่าเป็นสิวหัวหนองสิวหัวช้างนะครับเป็นสิวหัวดำต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกิดจากการอักเสบและเกิดจากฤทธิ์ของเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรีย นะครับที่ทำปฏิกิริยาบนใบหน้าเรา แต่ตัว ASNI TSY Cleansing Gel ตัวเนี้ยมันจะช่วยปรับสมดุลของผิวซ่อมแซมเซลล์ผิวลดการอักเสบเสริมสร้างให้ผิวมีความแข็งแรงนะครับอีกทั้งทำให้ผลลัพธ์สู่ผิวที่เนียนเรียบการเป็นสิวก็จะลดน้อยลงจากการใช้ ASNI Cleansing Gel ตัวนี้เป็นประจำนะฮะอันนี้ยังไม่หมดนะยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับตัวถัดมาครับตัว Oligopeptide Light นะครับซึ่ง Oligopeptide Light ตัวนี้มันเป็นโครงสร้างของโปรตีนที่จะไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินในระดับยีน ต้องระดับยีนเลยนะ มันไม่ใช่เฉพาะไปยับยั้งหรือว่าไปเคลือบไอผิวหน้าของผิวหน้าเราแค่นั้นเองนะครับแต่ไอตัวเนี้ยมันจะแทรกซึมและมันจะซึมลึกเข้าไปในระดับเซลล์ใต้ผิวของเรา และใต้ผิวของเราจริงๆนะจากภาพที่เราเห็นตัวเนี้ยนะครับที่เห็นตัวเนี้ยนะใต้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์หนวดปลาหมึกอยู่ เซลล์หนวดปลาหมึกตัวเนี้ยมันจะถูกกระตุ้นจากการที่นะแสง UV ตกกระทบกับผิวหน้าเราแล้วมันจะเจาะทะลุทะลวงเข้าไปนะแล้วไปกระตุ้นเซลล์หนวดปลาหมึกใต้ผิวเราหรือแม้กระทั่งบางทีเราเช็ดหน้าของเราแรงๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะไปกระตุ้นเซลล์หนวดปลาหมึกและเซลล์หนวดปลาหมึกตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ปลดปล่อยเอาเม็ดสีนะฮะขึ้นมาจากไอตัวไทโรซิเนสจากเป็นเมลานินจากเมลานินเป็นเมลาโนโซมเนี่ยนะมันก็จะทำให้เกิดเม็ดสีเป็นฝ้าเป็นกระเกิดขึ้นบนผิวหน้าของเรา แต่ จากไอตัว oligopeptide Light ตัวเนี้ยที่อยู่ใน ASNI TSY Cleansing Gel ของเราเนี่ยมันจะไปลดการทำงานของกระบวนการเหล่านี้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดเม็ดสีเกิดฝ้าเกิดกระขึ้นบนผิวหน้าของเรา มันก็จะลดน้อยลงด้วย ถ้าใช้เป็นประจำโอกาสที่จะเกิดแทบจะไม่มีเลย หน้าเราก็จะกระจ่างใสสว่างนะครับ แล้วก็ดูเรียบเนียนด้วยจากสารประกอบทั้งหมดที่มีที่พูดถึงนะครับ ตัวถัดไปครับ สารสกัดจากชาเขียว อันนี้เราทราบอยู่แล้วนะ เป็นตัวที่ลดการระคายเคืองนะครับ ลดการอักเสบ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ไม่ว่าอะไรที่มาตกกระทบ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไปเจอควันเจอแดดนะครับ หรือแม้กระทั่งบางทีไปเจอสิ่งที่ตกกระทบ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปเจอ บางทีก็ไม่แน่ใจเนาะเคยได้ยินไหมฮะ อย่างช่วงฤดูฝน อาจจะไปเจอฝนกรดอย่างเงี้ยฮะไอ้พวกนี้คืออนุมูลอิสระทั้งนั้นเลย ซึ่งมาถ้ามาตกกระทบกับหน้าเรา มันก็จะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย เกิดรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับ จะตามมา แล้วสารสกัดจากชาเขียวที่อยู่ในแอสนี่ของเราเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะครับ ลดการระคายเคืองที่จะเกิดขึ้นกับผิวหน้าเราด้วยนะครับ สารตัวต่อมาครับ สารสกัดจากว่านหางจระเข้โอ้โหอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ต้องบอกว่ามันสุดยอดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ผลลัพธ์ต่างๆ หลังจากที่เราทดลองใช้เนี่ยเราก็จะเห็นผลชัด สารสกัดจากหางจระเข้ครับ จะคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะครับ ลดการระคายเคือง ลดการอักเสบไปทำงานควบคู่กับสารประกอบตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็มีตัววิตามินอ e ที่อยู่ในตัวว่านหางจระเข้ตัวเนี้ยนะมันจะลดการระคายเคือง รวมถึงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับ อีกตัวหนึ่งนะ สารสกัดของวิตามินซีเข้มข้น นะครับบางยี่ห้ออย่างที่บอกไปลองไปเดินนะฮะตามตลาดนัดหรือแม้กระทั่ง ตามห้างต่างๆเนี่ยลองไปดูแทบทุกยี่ห้อ ลองไปถามวิตามินซีเข้มข้นนะ จะเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางดีๆนะแต่ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดที่เราไปเจอเนี่ยเขาจะเลือกสรรเอาวิตามินซีคุณภาพสูงมาใส่ไว้หรือเปล่าแต่วิตามินซีคุณภาพสูงแบบเข้มข้นนะครับได้รับการยอมรับในยี่ห้อของเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปนะถูกบรรจุไว้ในตัว ASNI TSY Cleansing Gel ของเราเนี่ยที่มันจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งนะครับไอตัวพูดถึงไอตัวไทโรซิเนสนี่อีกละที่จะไปสร้างเม็ดสีผิวทำให้หน้าเราหมองคล้ำทำให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นกระขึ้นมานะครับ ลดจุดด่างดำบนใบหน้าทำให้หน้าเรากระจ่างใสนะครับอันนี้ ตัววิตามินซีเข้มข้นนะครับตัวถัดไปครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับคือสารสกัดจากสาหร่ายทะเลนะครับที่มันจะช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิว นะครับแล้วก็ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวใหม่ผิวของเราอย่าลืมนะฮะมันจะมีการผลัดเซลล์ผิวขึ้นมาทุกวันไอ้เซลล์ผิวเก่าเนี่ย วัยประมาณเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ประมาณ28วันนะครับและชั้นนอกของผิวเนี่ยคือหนังกำพร้าเนี่ยมันก็จะ หลุดออกไปเป็นขี้ไคลที่เราขัดออกไปนะครับพอขัดออกไปปุ๊บเซลล์ผิวใหม่มันก็จะขึ้นมาทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไอ้เซลล์ผิวใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีการล้างหน้าด้วย ASNI TSY Cleansing Gel ตัวนี้แล้วนะฮะมันจะไปเพิ่มพลังเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวใหม่ที่เกิดขึ้น สารสกัดตัวอื่นๆที่เป็นส่วนผสมนะครับก็จะไปช่วยทำให้มันกระจ่างใสไอตัวสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกตัวเนี้ยก็จะไปช่วยทำให้เซลล์ผิวแข็งแรงกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนทั้ง Type 1 และ Type 2 Type 1 คืออะไรฮะ Type 1 คอลลาเจน Type 1 อ่ะคือคอลลาเจนที่ปกติมันอยู่ใน เซลล์ผิวของเราอยู่ในกระดูกของเราอยู่ในเนื้อหนังมังสาของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งไอตัว Type 1 ตัวเนี้ยนะถ้าเป็น ที่อยู่บนใบหน้าของเรา นะครับตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกทำให้ใบหน้าของเราเต่งตึงกระชับ นะเพราะฉะนั้นไอตัว ASNI TSY Cleansing Gel ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายทะเลตัวนี้มันจะทำให้คอลลาเจนตัวนี้เต่งตึงกระชับและมีคุณภาพดี รวมถึงคอลลาเจน Type 2 Type 2 คือคอลลาเจนที่ผ่านการสังเคราะห์ขึ้นมานะครับแล้วจะ ถูกกระตุ้นโดยสารสกัดจากสาหร่ายทะเลตัวนี้ทำให้มีการดูดซึมเข้าสู่ผิวเราดีขึ้น นะครับบางคนบอกว่าโอ้กินคอลลาเจนคอลลาเจนอยากจะบอกว่าจริงๆมันอยู่ตัว คอลลาเจนมันต้องอาศัยโปรตีนจากมัลติโปรของเรานะเป็นตัวสร้างขึ้นมานะครับและอาศัยตัวบำรุงจากภายนอกจาก cleansing gel ของเราจากตัว night cream day cream ของเราตัวนี้หรือแม้กระทั่งตัว illuminating serum นะที่ทำให้การผิวหน้าของเรานะฮะมันจะฟื้นฟูขึ้นมาเร็วมากเห็นผลเร็วมากๆนะครับจากการที่เราเข้าใจสรรพคุณตัวนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากพลาดในการที่จะต้องเป็นคนหนึ่งที่ได้พิสูจน์นะฮะว่ามันดีจริงไหมนะครับซึ่งตัวนี้เองนะจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยทำให้ผิวของเรามีสุขภาพดีแข็งแรงนุ่มนวลแลดูอ่อนเยาว์คงไม่มีใครไม่ต้องการใช่ไหมฮะแลดูอ่อนเยาว์นะครับตัวถัดไปครับนะครับยังไม่หมดเลยเห็นไหมพูดแค่พูดก็ยังเหนื่อยแล้วนะครับ ASNI TSY Cleansing Gel ของเราเนี่ยนะคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะมันจะมี multi mineral mineral แปลว่าแร่ธาตุแล้วแร่ธาตุสำคัญที่จำเป็นที่เราจะขาดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปช่วย ประสานทำงานประสานกับสารสกัดตัวอื่นๆเนี่ยนะครับก็คือตัวแร่ธาตุสังกะสีทองแดงแมกนีเซียมไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไปช่วยทำให้เซลล์ผิวของเรามันแข็งแรงขึ้นสามารถต่อสู้กับเชื้อโรค ต่อสู้กับอนุมูลอิสระได้รวมถึงนะครับจะไปช่วยในการลดการอักเสบได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการขั้นตอนในระดับเซลล์ขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะขาดแร่ธาตุเหล่านี้ไม่ได้เลยนะครับ อยู่ใน ASNI TSY Cleansing Gel ของเราแล้วนะครับตัวถัดมาครับ ตัว Sea Water นะครับการที่นะครับ เครื่องสำอางทั่วไปเนี่ยบางทีนะฮะส่วนผสมที่จะเป็น mix ให้มันทุกอย่างมาเข้ากันเนี่ยเขาก็อาศัยแค่เป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำกลั่นนะครับแต่ตัว ASNI TSY Cleansing Gel ของเราเนี่ย คุณหมอเลือกสารที่จะใส่ Sea Water คือน้ำแร่จากทะเลลึก ที่แน่นอนฮะเราทราบอยู่แล้วใต้ทะเลอ่ะมันก็จะมีแร่ธาตุซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้พอเอามาผสมอยู่ในเครื่องสำอางแล้วนะมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นและฟื้นฟูสภาพผิวให้ชุ่มชื้นอวบอิ่มและผิวหน้าของเราอ่ะก็จะมีดูมีชีวิตชีวาตลอด สารผสมส่วนประกอบทุกตัว ในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวเนี้ยต้องบอกว่ามันทำงานควบคู่กันจึงไม่แปลกว่าเราใช้แล้วจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แบบสม่ำเสมอต่อเนื่องนะผิวหน้าของเรานะครับเราจะเห็นเลยว่ากระจ่างใสเทียบกับคนอื่นแล้วเราจะดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยกระชับเต่งตึงมากกว่าคนอื่นทั้งหมดเลย